ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ สาขา แปด จังหวัดอุบลราชธานี จะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งเข้าร่วมโครงการปลาร้าประชารัฐ ในพื้นที่บ้านดงตาดทอง หมู่ที่ สิบ ตำบลโพสี อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งกลุ่มดังกล่าว ได้นำเอาวิถีชีวิต ผสมผสานกลมกลืนกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนำมาสร้างเป็นอาชีพ เสริมรายได้ จนเป็นที่รู้จักกันในนามของหมู่บ้าน ดงแซบนัว ปลาร้าประชารัฐ ปลาร้าเงินล้าน มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุชดาไกรวิเศษเนาะค่ะ อยู่บ้านดงตาดทองตำบลโพธิ์ศรีอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะก็ในนามของประธานกลุ่มเนาะค่ะก็มีการที่แรกเนาะค่ะเพราะท่านได้เป็นกลุ่มดอกก็คือพากันเฮ็ดน้อยๆคือเฮ็ดไปขายเฮ็ดไปขายโอ่งน้อยๆประมาณนี้ แล้วก็เฮ็ดไปขายตามหมู่บ้านเขตละแวกเนาะค่ะก็มีคนเขาติดใจ เขาติดใจเฮาก็เลยมาเริ่ม เอิ้นสมาชิก หาสมาชิก เพื่อสิมาเฮ็ดเป็นกลุ่มใหญ่ๆก็เอิ้นในหมู่บ้านนี่แหละค่ะให้มาเป็นสมาชิกกัน แล้วก็ทุกคนก็เฮ็ดมาร่วมโตกันเฮ็ดเฮ็ดเป็นกลุ่ม แล้วก็พอมันเติบโตขึ้นมาเนาะค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็เริ่มหลายก็เฮ็ดหลายขึ้น ในชุมชนเฮานี่ก็แทบสิทุกหลังคาในในหมู่บ้านนี่เฮ็ดปลาร้าแล้วก็บางคน บางคนเพิ่นก็ออกนอกตลาดเนาะบางคนก็อยู่อยู่ในหมู่บ้านขายอยู่หมู่บ้านบางคนเพิ่นก็ออกตลาด ทีนี้ทีนี้ก็เฮาก็เลย จัดการกันคือไปหาปลามาหาปลามากะให้สมาชิกเฮ็ดแล้วก็เวลา ของสมาชิกพวกที่เพิ่นออกไปขายข้างนอก บ่พอเพิ่นก็มาเอาในกลุ่ม หรือในกลุ่มเฮาเบิดเฮาก็ไปเอาจากสมาชิกมาจังซี่ล่ะค่ะ นี่คือ เวลานั้นเฮาก็มาบริหารจัดการเรื่อง กำไรขาดทุนอีหยังของกลุ่มเฮาคืนกำไรให้สมาชิก แล้วก็ ทุกครอบครัวเขาก็มีงานมีอาชีพ เด็กน้อยๆก็คือ มาเฮาก็ต้องจ้างแม่นบ่ถ้ามันหลายมาเฮาก็ต้องจ้าง จ้างเด็กน้อยบ่ว่าแต่เด็กน้อยบ่ว่าแต่คนเฒ่าแหละมาจ้างตัด โลละหกบาท ในชุมชนนี่ก็ มีงานมีอาชีพเขาก็บอกว่าขอบคุณที่มีกลุ่มนี้ขึ้นมา แต่ก่อนลางคนนี่บอกว่าเงินร้อยหนึ่งจะให้ลูกไปโรงเรียน ก็ต้องยืมเขาพ่อมาเฮ็ดปลาร้านี่เอ้ยเพิ่นขอบคุณหลายๆ
มันเป็นของกองทุนหมู่บ้านใช่ไหม
เพิ่นก็พ่อได้ใส่ใจให้ลูกให้หยังพ่อได้ใส่ใจในครอบครัว ก็ดีอยู่ค่ะ
คาดกล้องก็ได้หัวหน้าคาดก่อนได้ไหมเนาะ
ก็มีจากไอ้กองทุนเนาะค่ะ กองทุนกองทุนหนึ่งล้านบาทเนาะเพิ่นก็มาสนับสนุนให้พวกเฮารอบแรกอ่ะ ห้าแสน
ห้าแสน
ห้าแสนเฮาก็มาบริหารจัดการในในกลุ่มของเฮา ถ้าสมมติว่าผู้ใดเพิ่นว่า เพิ่นบ่บ่อยากมาคั่วในบ่อยากมาเฮ็ดในตรงนี้เนาะเพิ่นก็เอาไปเพิ่นก็ ยื คือแบ่งเงินกันไปไปไปแล้วก็เอาปลามาเอาปลาร้ามาให้กันขายในตรงนี้ แล้วก็ ไอ้ต่อมาเพิ่นปีต่อมาเพิ่นก็มาต่อยอดเนาะค่ะ เห็นว่ากลุ่มมันไปได้เพิ่นก็มาต่อยอดให้พวกเฮาอีกสองแสนบาท พวกเฮาก็ดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็ได้ ก็ได้ผลอยู่ค่ะ ก็ดีที่กองทุนเพิ่นสนับสนุนเนาะค่ะ
ค่ะดิฉันปัทมาวันคงราชเป็นสมาชิกกองทุนหนึ่งล้านบาทกองทุนประชารัฐค่ะ ไอ ขอบคุณนะคะที่โครงการประชารัฐได้มาสนับสนุนโครงการของบ้านหนองตาดทองคือโครงการปลาร้า ที่เฮาได้ดำเนินการมาคือ จุดเด่นของเฮาก็คือปลาร้าของบ้านเฮานี่คือจะมีการตัดหัว ถอดเกล็ด แล้วก็เป็นปลาที่เฮาได้มาจากธรรมชาติ เป็นปลาที่เป็นที่เขาไม้ปลามัน แล้วก็เวลาเห็นมากก็สิ แซ่บอร่อยเพราะว่าสิมีกินเฉพาะโตคือกินตวงกินนัว นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะโตของปลาร้าบ้านดงตาดทองค่ะ แล้วก็ ดำเนินการมาที่ได้งบสนับสนุนจากกองทุนประชารัฐมากอะถือว่า ดีค่ะสนับสนุนให้ กองทุนเฮานี่เติบโตขึ้นเพราะว่ามีรายได้เพิ่ม จากแต่ก่อนนี่เฮาเฮ็ดน้อยๆพอมีทุนมาสนับสนุนเฮาก็เฮ็ดได้หลายขึ้นแล้วก็ตลาดก็กว้างขึ้นคือออกต่างจังหวัดออกฮอด ออกฮอดนอกประเทศเนาะเพราะว่าคนซื้อไปต่างประเทศก็มีแล้วก็รายได้ภายในหมู่บ้านก็ดีขึ้น ไอ้แต่ละคนนี่คือบ่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดบ่ต้องไปจากครอบครัวได้อยู่ดูแลครอบครัวพ่อแม่ลูก พร้อมหน้าพร้อมตากันอาชีพเสริมกะของบ้านเฮากะคือตัวนี้ล่ะดีที่สุดค่ะเป็นอาชีพที่ดีที่สุดขอบคุณโครงการประชารัฐที่ให้การสนับสนุนมาตลอดค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะได้ปลามากก็คือเฮาปลาที่เฮาเอามามันก็บ่ค่อยสะอาดเนาะค่ะมันสิมีขยะมีขี้ตมเนาะเฮาก็มาล้างก่อนล้างแล้วก็หมักเกลือเพราะว่าปลามันซัวหลายเฮาก็เฮ็ดบ่ทันเนาะค่ะต้องใส่เกลือไว้ก่อนแล้วบัดนี้เฮาก็มาเริ่มเฮ็ด เฮ็ดตัดหัวถอดเกล็ดแล้วเฮาก็ มาปั่นเกล็ดออกเนาะบัดนี้เฮาก็มาล้างล้างให้สะอาดจนว่าน้ำใสทีนี้เฮาก็หมักเกลือ วิธีการหมักเกลือก็คือไอ้ปริมาณที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะปลายี่สิบโลเฮาสิใส่เกลือสองโลเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ใส่หลายเพราะว่าถ้าเฮาใส่หลายไปปลามันก็สิบ่ตวงเนาะค่ะบัดนี้ก็หมักใส่โอ่งไว้ประมาณสามเดือน สามเดือนถึงหกเดือนเฮาก็ตอนนั้นเฮาก็สิมาเบิ่งมาเบิ่งปลาว่าปลานี่สิโตนิ่มขึ้นบ่พอใส่ข้าวคั่วย่างบัดนี้เฮาก็สิใส่ข้าวคั่วถ้ามันนิ่มได้ได้ที่แล้วใส่ข้าวคั่วใส่ห้ำอ่อนที่เฮาคั่วแล้วลงไปที่นี้เฮาก็ถิ่มไว้อีกประมาณ หกเดือนเนาะค่ะ เฮาจะคอยไปเบิ่งเบิ่งว่ามันพอขายหรือยัง ทีนี้เฮาก็ถ้าพอขายเฮาก็ตักมาแล้วเฮาก็เริ่มขายส่งตลาด ถ้าเขาสั่งมันก็สิมีมีไปส่งแล้วก็สิมีมาซื้อซื้ออยู่ในบ้านนำค่ะ ก็ถือว่า ถือว่าไอ อาชีพนี้ก็สร้างรายได้ให้ในชุมชนพอสมควรค่ะคือเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดงาน ถิ่มบ้านไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดเฮาได้อยู่ดูแลลูกเต้าพ่อแม่แล้วก็อยู่นำครอบครัวตลอดแล้วก็สร้างรายได้ให้หลายค่ะถือว่า ถือว่าถือว่าโครงการนี้สร้างรายได้ให้ถือว่าแต่ละครอบครัวนี้มีฐานะที่ว่า ดีขึ้นพอสมควรค่ะตามที่แนมเบิงค่ะมีรถมีรถใส่แล้วก็มี มีบางคนก็คือตัวดิฉันเองนี่ก็ ตอนแรกก็บ่มีรถดอกแต่ว่าตอนนี้ก็หลังจากที่เฮ็ดมาเป็นสิบปีเนี่ยก็สิมีรถแล้วก็ได้เฮ็ดบ้านใหม่ก็ถือว่าโอเคค่ะ ขอบคุณโครงการประชารัฐที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณค่ะ
และนี่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ได้สนับสนุนงบประมาณผ่านโครงการปลาร้าประชารัฐ และเป็นอีกส่วนหนึ่งในหลายๆโครงการที่ส่งเสริมต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มีอาชีพสร้างรายได้สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและครอบครัว